สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำเจ็ดแนวคิดที่ทำให้คุณชนะอุปสรรคนะคะ ด้วยความต้องการของคุณเนี่ยให้มันเกิดขึ้นได้ เจ็ดแนวคิดที่คุณจะต้องรู้คุณจะเมื่อคุณรู้แล้วว่าทุกปัญหานั้นมันเกิดขึ้นในชีวิตคนเราอย่างแน่นอน ล้วนแล้วแต่เราจะให้ความหมายว่ามันเป็นความท้าทายมันเป็นบทเรียนหรืออะไรต่างๆ แต่วันนี้นะคะหลักสำคัญที่คุณจะต้องรู้ว่าเวลาที่คุณจะต้องการชนะอุปสรรคหรือว่าก้าวข้ามผ่านความกลัวหรือปัญหาที่คุณเจออยู่นั้น อย่างแรกคุณจะต้องมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าก่อนที่จะชนะอุปสรรคนั้น จากนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจก่อนในเริ่มต้นว่าคุณจะต้องการแก้ปัญหาเหล่านั้นยังไง จากนั้นคุณต้องหาวิธีการและเชื่อมั่นวิธีทางว่าคุณจะสามารถทำให้อุปสรรคนั้นมันผ่านพ้นไปได้ยังไง ซึ่งวิธีการคุณจะต้องใช้วิธีการในการพูดการสั่งจิตของตัวเอง หรือการเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไปแทนที่ในเรื่องของการที่จิตใต้สำนึกมันทำงานอัตโนมัติ ซึ่งเจ็ดแนวคิดหรือวิธีการที่จะทำให้คุณชนะอุปสรรคได้ อย่างแรกเลย แนวทางแรกเลย คุณจะต้องรู้ก่อนว่า คุณจะต้องรู้ก่อนว่าปัญหาทุกปัญหานั้น มันมักซ่อนคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวเสมอ มันจะเป็นความเชื่อและความศรัทธาที่ทำให้คุณนั้นค้นพบว่าอะไรคือข้อดีของปัญหานั้น อย่างแรกเลยนั่นก็คือแนวคิดแรกที่คุณจะต้องมี ข้อที่สองก็คือว่าเวลาที่อุปสรรคหรือปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นนั้น คุณจะจำเป็นมากที่จะต้องสร้างพลังจิต หรือสร้างกำลังใจความคิดใหม่ๆ นิสัยใหม่ๆ ตอกย้ำลงไปในจิตใต้สำนึก จนมันเกิดความเชื่อมั่น จนมันสามารถปฏิบัติอย่างเป็นอัตโนมัติให้แก่นิสัยใหม่ของเรา เพื่อที่จะได้มีความคิดในการแก้ปัญหาใหม่ๆของเราได้ อย่างที่สามแนวคิดที่สามก็คือว่าทุกสิ่งทุกปัญหาอุปสรรคที่มันขวางกั้นความสำเร็จ หรือขวางกั้นทางออกของเรานั้น ให้เรามีเพียงอย่างเดียวก็คือตัวเราเท่านั้นที่จะสามารถแก้ได้ด้วยความคิดและจินตนาการ ก็คือว่าความคิดและจินตนาการด้านลบน่ะมันคืออุปสรรคที่ขวางกั้นเราอยู่ คุณจะต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปก่อน ความคิดลบๆที่เกี่ยวกับปัญหา หรือจินตนาการลบๆที่มันอยู่ในหัวเรา แนวคิดนี้วิธีการนี้คุณจะต้องเอาออกจากความคิดเราก่อน เราถึงจะแก้ปัญหาหรืออุปสรรคได้ วิธีที่สี่แนวคิดที่สี่ก็คือว่าคุณจะต้องพอคุณเอานิสัยหรือความคิดออกแล้ว คุณจะต้องแทนที่เข้าไปในจิตของคุณด้วยนิสัยใหม่ๆ เราจะต้องแน่ใจก่อนว่าสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่เราต้องการเป็นหรือต้องการมีนั้น มันมีอะไร จากนั้นคุณจะต้องลบนิสัยหรือแก้ไขนิสัยบางอย่าง อุปนิสัยบางอย่างที่เราต้องการที่เราไม่ต้องการมันแล้วเนี่ยให้ออกไป โดยวิธีการมันถึงจะชนะอุปสรรคได้ หากเราแทนที่นิสัยใหม่ ไปยังนิสัยเดิมที่เราไม่ต้องการ เราก็มีชัยชนะเพิ่มมากขึ้นแล้ว วิธีที่ห้า แนวคิดที่ห้า ก็คือว่าคุณจะต้องมีคำพูดต่างๆของตัวเองที่ไว้พูดกับตัวเองเมื่อคุณเกิดปัญหา และคำพูดต่างๆของคนอื่นจะไม่สามารถสร้างความปวดร้าวให้เราได้ หรือไม่สามารถที่จะทำให้เราเจ็บเราเสียใจได้ ถ้าเราไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง คุณจะต้องโปรแกรมด้วยคำพูดที่คุณต้องการ และคำพูดของคนอื่นนั้น คุณจะไม่ยอมปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นเข้ามาทำให้จิตใจของคุณเจ็บปวด สิ่งนี้คือแนวคิดที่คุณจะต้องทำและคุณจะต้องระวัง ถ้าคุณต้องการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือมีชัยชนะให้แก่จิตใจของตัวเองได้ แนวคิดที่หกก็คือว่าคุณจะต้องเชื่อว่าคุณสามารถเลือกอุปนิสัยดีหรืออุปนิสัยเลวได้ ดังนั้นคุณจะต้องเลือกนิสัยที่ทำให้คุณชนะอุปสรรคต่างๆ หรือชนะในสิ่งที่คุณต้องการได้ แนวคิดที่เจ็ดก็คือว่าปัญหาหรือความซวยอุปสรรคต่างๆนั้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ตาม มันคือความกลัวของความคิดที่มันคิดซ้ำไปซ้ำมา สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณคิดอยู่ว่ามันเป็นอุปสรรคของคุณ หรือความซวยของคุณ หรือความกลัวต่างๆ มันคือความกลัว เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น คุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัว วันนี้เช่น ถ้าคุณไม่กล้าออกกล้องก็แค่เผชิญหน้ากับมัน สิ่งไหนที่คุณกลัว คุณเผชิญหน้ากับมัน แล้วสิ่งนั้นมันจะหายไป นั่นก็คือแนวคิดเจ็ดแนวคิดที่จะทำให้คุณนั้นก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือความไม่ต้องการในสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเจ็ดแนวคิดนี้เตือนหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่ต้องการชนะความ สำหรับใครบางคนที่ต้องการที่จะเอาชนะอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างลองเอาเจ็ดแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานั้นสามารถได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ